เรียกว่าช่วงนี้ก็มีดราม่าเบาๆค่ะสำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็เคยออกมาพูด ว่ารู้สึกเหนื่อยและท้อกับเรื่องงานในวงโตเกียวมิวสิกต่อมาก็มีเรื่องของดราม่าศิลปินในค่าย ซึ่งล่าสุดค่ะบอสบิ๊กก็ได้ออกมาพูดผ่านไลฟ์ในวันที่ เก้า ธันวาคม ถึงดราม่าของนักร้องในค่าย ว่าที่ออกมาพูดนั้นก็เป็นการเขียนเสือให้วัวกลัว ถ้าพูดแล้วเกิดผลดีผมก็จะออกมาพูด เมื่อมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าน้องเบสไปไหน บอสก็ตอบอย่างไวว่าน้องเบสไปเที่ยวไปงานเลี้ยงปิดกล้องละครที่พัทยาค่ะ
คนก็ยังไม่ get ยังไม่ยังไม่ get to แบบบางอย่างพูดไทยพูดภาษาอังกฤษผสมกันคนไทยไม่เข้าใจบริบทของผมบริหาร เจ้าบอกว่ามีอย่างก็ต้องพูดดอกหลังไม่อย่าภาพลักษณ์บดีภาพลักษณ์โตเกียวมันก็ดีอยู่แล้วนะแล้วก็มีเสียอยู่เรื่อยไปนักร้องผมก็มีชู้มีสาวมีดราม่ามีนั่นนี่นู่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเจ้าเจ้ารู้จักค่ายโตเกียวยังยังเพราะเพื่อนฟินแลนด์รู้จักเพื่อนเนี่ยเพราะอะไรมีข่าวดราม่าเรื่องครอบครัวไม่ไม่ใช่ว่ารู้จักเพราะแบบอยู่ดีอ้าวรู้จักไม่คือคุณเสพข่าวเหล่านี้มันมาอยู่แล้วแต่ไม่มีทางที่ผมจะสร้างดราม่าให้ให้ค่ายผมรู้ไม่ดีค่ายผมสร้างขึ้นมาขนาดเนี้ยผมต้องการให้ค่ายผมล้มภายในวันพรุ่งนี้หรอไม่มีทางแต่ผมพูดมันมีเหตุผลมีที่มาที่ไปนะถ้าผมพูดว่าสิ่งที่คุณรู้ยังแค่นี้แล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ล่ะแค่ไหน
จะ อืม
ถูกไหมอันนี้เราไม่เคยพูดว่าเด็กเราเราแบบว่าสาวไส้ให้กากินไม่มีทางหรอกแต่เรามีเหตุผลที่ต้องพูด
เราไม่ได้สาวไส้ให้กากินแต่เราเขียนเสือให้วัวกลัว
ถูก
เออ
เพราะอย่าลืมนะว่าเด็กเราอ่ะคนชมเยอะอุ้ยเก่งมากอุ้ยเสียงดีต้องมีคนนี้นะเวทีถึงจะเลิศกลายเป็นเด็กหลงระเริงตัวเองแล้ววันเนี้ย <coughs> คนที่เขาบอกว่าอะไรนะ <coughs> บอสบิ๊กทวงบุญคุณทวงบุญคุณใครคนไหนเนี่ยพูดซิ เอฟ ซี ถามนะว่าผมทวงบุญคุณใครผมพูดเรื่องอะไรแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามูเจ้าติดตามโตเกียวมิวสิกนี่คอยว่าเสียดอกว่าบ่มักด่ามาเรตติ้งค่ายคอยดีทุกครั้งที่มีด่ามาผมมีงานเข้าตลอดเพราะดราม่าแต่ผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะแต่ว่ามันมันมาเองอัตโนมัติผมผมไม่ใช่ว่าฉันทำดราม่าเพื่อจะมีงานนะไม่แต่ผมสังเกตแล้วเรตติ้งผมอ่ะบุ้ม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 คนดูคนอะไรทุกครั้งจะมีเรื่อง
ไม่หรอก แต่แต่อย่า
แล้วพวกคุณก็เสพข่าวเหล่านี้ดีใช่เหลือเกินด้วย
เออแต่ แต่แต่อย่าลืมว่าเวลาเวลา
เหมือนรายการที่แบบว่าเขาแบบติดตาม คนนั้นคนนี้ตื่นเช้ามันจะมีสิ่งที่ต้องหลุดบ้างต้องดีบ้างมันเป็นรสชาติของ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 
เราให้เห็นเบื้องหลังเราให้เห็นชีวิตเขาด้วยบางคนรู้จักรู้จักแฟนเขาบางศิลปินบางคนรู้จักเมียเขาศิลปินบางคนรู้จักลูกเขาอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆที่อื่นเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเอาเบื้องหลังมามานำเสนอแต่เราคือเป็นเป็นค่ายโซเชียลไง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ผมมองแล้วว่าอะไรมันจะพอดีผมรู้แล้วว่าพูดแบบนี้มันจะพอดี
เออ มันก็เลยเห็นหลายมุม
หมายหมายว่ามันคือชีวิตจริงพี่มันคือชีวิตจริงมันเหมือนมันเหมือนที่เราดูในโซเชียลนั่นแหละตบ ตบอ่าเปี้ยกันผัวเมียเปี้ยกันสุดท้ายเขารักกันเหมือนเดิมเพราะอะไรเขาถ่ายทอดออกมาให้คนดูเมียผิดกันผัวผิดกันอันมูอันหยอกกันท้ายลงโซเชียลจากหยอกกันดีๆกลายเป็นดราม่า
อืม
จากตอนตอนแรกไม่เป็นดราม่านะแต่ว่าพอ ไม่เหมาะสมก็เลยเป็นดราม่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบริบทของผม ผมมี การวางเส้นทางเด็กในค่ายผมค่อนข้างชัดเจนอันนี้ผมไว้วางให้ เอฟ ซี ไว้วางใจได้เลยว่า ไม่งั้นผมจะปูเส้นทางมาให้ทุกคนมีโซเชียลทำไม
ดราม่าถี่ไปค่ะช่วงนี้เขาบอก
เรื่องอะไรบ้างอ่ะไม่มีนะ ถ้าดราม่านอกนอกนอกสิ่งที่ผมไม่ทำมันมีอยู่แต่สิ่งที่ดราม่าล่าสุดคืออะไรไม่มี
ไม่อาจอาจ
มีแค่ล่าสุดที่เรื่องอ่าท้อ
เหนื่อยท้อ
จะยุบวงอันนั้นคือเรื่องจริงไม่ใช่ดราม่า
ใช่ไม่แต่แต่แต่สำหรับฉันอะฉันมองว่ามันเป็นประจวบเหมาะกับจังหวะที่ท้อเออที่เหนื่อยที่ที่บ่นไปเรื่องนั้นพอดีแล้วเราก็มาเจอเรื่องคล้ายๆกันมันเป็นเรื่องงานที่แบบเอ้า
ใช่ พอดีแหละมั้ง พอดีแหละพอดีแหละ
เมื่อเมื่อวานยังมาดีๆกันอยู่เลยแล้ววันนี้ก็
ใช่
คือคือมามานบมาไหวมากราบอยู่สินะแม่แต่พอ่ขอความช่วยเหลือมันก็เป็นเรื่องงานนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบเอ้า
ใช่ ใช วันต่อวัน
เออทำไมทำไมเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็น่าน้อยใจมันก็น่าเหนื่อยเหมือนกันนะอืม
วันต่อวัน ใช่ ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราเรามีแผนแผนงานของเรา
ต้องปิดเสียงดัง
เรามีแผนงานของเราแล้วก็มีแผนต่างๆในการสร้างผลงานในการทำค่าย พี่น้อง คอยสอนให้หน่อยให้โซเชียลทุกคน อันนี้นึกภาพตามด้วยว่า คอยเขียนเส้นทางแล้วว่าไปสุโขทัยนี่เลี้ยวทางซ้ายเด้อ
อืม
ไปสระบุรีเลี้ยวขวาเด้อคันเธอเลี้ยวผิดทางเธอสิบ่ได้ไปทางนี้เธอบ่หอนง่ายๆดิเธอเลี้ยวตามฉันบ้างไว้งานที่ฉันว่างไว้เธอทำตามนี้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเธอทำตามเนี่ยเธอฉันจะต้องห้องตะโกนว่าเออไปผิดทางแล้วจะไม่กระซิบนะจะบอกว่าเลี้ยวผิดทางกลับมาก่อนจากสิไปทางนู้นอันนี้คือเป็นการเป็นการ โครงสร้างในการบอกไปสุโขทัยแบบเรา
พอพอตอนเปิดตัวก็ไม่ได้กระซิบ
ลพบุรีแบบเรา ใช่เราไม่เคยเปิดตัวกระซิบ
<laughs>
ทุกคนตะโกนหมดเปิดตัวแบบตะโกนหมด ศิลปินนักร้องเปิดตัวเวอร์วังอลังการหมดเราเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์อยู่แล้วแต่อย่าลืมนะว่า อย่าลืมนะว่าทุกอย่างมันก็เป็นเพื่อพวกเขานั่นแหละเพื่อคนเบื้องหลังทุกคนนั่นแหละเพื่อนักร้องเพื่อศิลปินเพื่อ ทุกๆคนที่ อยู่ผมพูดถึงใครคนนั้นมีแสงทันทีผมบอกแค่นั้นว่าผมพูดถึงใครคนนั้นมีแสงทันที
เรื่องเรื่องลูกน้องแทนกันเขาอาจจะมีธุระจริงๆค่ะ คนที่เหลือสองชั่วโมงแนะนำห้าคนนักร้องห้าคนก็น่าจะเอาอยู่แล้ว
ก็เอาอยู่
สองคนก็เอาอยู่นักร้องแต่ว่าแค่
ก็เอาอยู่
อ่ะ
ก็เอาอยู่นี่แหละ
ไม่อยากบอกแค่ไหน
มันจะทำให้ศิลปินเราจะโดนจะเสียเพราะอย่างนี้อันนี้ผมพูดให้ฟังว่า เหมือนเรากำลังจะสอนลูกเรา แต่มันจะมีคนอื่นมาแทรกแซงเนี่ย มันจะเป็นเสียเพราะว่าอย่างนี้แหละหลังหลังหลังบ้านเนี่ยศิลปินเหมือนแบบเราตำหนิศิลปินปุ๊บเนี่ยศิลปินเอาไปฟ้องแฟนคลับก็มีนะอันอ่ะนั่นน่ะจ้าทันแล้ว
อื ม
แมนเฮากับเฮากับบ่ได้ว่า
เอา ศูนย์
เฮากับบ่ได้ว่า โอ้ยมีจำเป็นต้องไปเฮ็ดธุระโอ้ยเฮากับบ่ว่าเฮาเข้าใจเราก็เป็นคนเรามีหัวใจเรารู้จัก
เออ วันนั้นถามจูนนี่จูนนี่ไปไหมหลังจากที่โดนปฏิเสธแล้วใช่ไหมคะวันนั้นถามจูนนี่จูนนี่ไปงานนี้ต่อไหมจูนนี่บอกว่าเดินทางไม่ทันค่ะเพราะหนูวันอาทิตย์หนูจะต้องไปสอนอ่ะ
ต้องไปสอน แล้วก็โอเค
ก็โอเคอันนี้คือเหตุผลที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าไม่จูนนี่เธอต้องไปวิเคลียร์จูนนี่จูนนี่ไม่ไป่ไม่ใช
ไม เราไม่ใช่
่
เด็กน้อย
แต่แต่คนที่ปฏิเสธนะเขาให้เหตุผลแบบฮะ
ไม่ใช่ขนาดนั้น
เหตุผลแบบนี้เหรอฮะ
เออ ใช่
แหม
แม่น
แต่ถ้าเขาจะโกหกอ่ะเขาให้เหตุผลอื่นก็จะก็จะรู้สึกดีกว่านี้เอ่
ใช
อ
อันนี้พูมันก็เป็นอย่างนั้นแหละสิ่งที่เราพูดแต่เราไม่ใช่ว่าคนไร้เหตุผลหรือว่าใครไม่ได้ดั่งใจเราก็จะมา
เออ
วีนจะมาอะไรไม่นะเราเขาเรียกว่าอะไรเรารู้ชั่งน้ำหนักอยู่ไม่งั้นเราเอาคนไม่แล้วไม่งั้นเราเอาเด็กวงเราไม่อยู่หรอก ขนาดเด็กกำลังสิทอนี่เจอชุดใหญ่เปิ้งนี่ ขยันมาเลยเต้นไปสิเห็นไหมล่ะเจ้าหัวเนี่ยมันเป็นการทำงานมันเป็นแบบนี้ มันมันมันแปลว่าเราพูดกันแบบนี้มันมันไม่มีผลมันมันมันเป็นผลที่มันไม่ไม่ไม่บวกมันอยู่มันนิ่งนี่พอเราเปลี่ยนแผนปึ้งสิทุกอย่างดีขึ้นปุ๊บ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  ปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยอืม เข้าใจบอพี่น้องเข้าใจบอ understand you understand
แล้วแล้วถามถามหน่อยครับบอสว่าแล้วแล้วในกรณีที่คนที่ออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์หรือหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ไปโจมตีว่าเป็นเธอแน่นอนเป็นเธอแน่นอน อ่ะบอสรู้อยู่เนาะว่าใครแล้วก็มันไม่ใช่
ก็แล้วไปสิ
เออก็อยากให้แกล่งแล้วก็ คนคนที่ออกมาอธิบายเขาเขา
นี่เด็กในค่ายเดือดร้อนไปหมดแล้วแฟนคลับเป็นเขาเรียกว่าอะไรตามหา
เอ อ
นาตาชาตามหา
ล่าล่าแม่มด
แม่มด ผมเลยว่าเอ้าในเมื่อเราไม่ทำผิดเราจะกลัวอะไรวะ
ใช่
ถูกไหม หมายความว่าเราก็บอสก็พูดถึงดีด้วยซ้ำฉันมีอะไรให้โพสต์ ดีด้วยซ้ำอ่ะบ่แม่นหนูบ่แม่นหนูเด้อจ้าหนูร้องเพลงบ่ได้แดนเซอร์ก็ว่าบ่แม่นเด้อจ้าหนูร้องบ่ได้หนูเต้นอย่างเดียว
ใช่
มันถ้ามองเป็นความสนุกเป็นคอนเทนต์มันก็จะสนุกไปแต่ถ้าเกิดมองไม่ใช่ฉันอย่าทำร้ายฉันเถอะอย่างเสีย ลนทำไมแล้วแล้วเกินเบอร์ทำไมอันนี้มันมีอยู่จริงๆนะ พูดให้ฟังว่า ใครขโมยของ นาตีห้องคืนไม่ใช่ฉันนะ มึงไหนหาแม่มึงตี นาตี
บอสแต่
บักเบน บักบาด
เออ
ยายแซมมี อีมาเดียวมึงรักของกูตีสมมติผมมึง ไม่ ทำไมก็หาราคามาสิถ้าราฉัน
เนี่ย
สมมติ สมมติแต่อันนี้ไม่ใช่เจนนี่นะไม่ไม่ได้มาเจนนี่นะ
เออ ส่วนจะบอก
อันนี้บอกแล้วไม่เป็น
มันมันแล้วแต่คนจะ reaction คนที่มาออกมาอธิบายนะเขามีเหตุผลของเขา
ใช่ ทุกคนมีโมโหมีคนย่านทุกคนอ้าอ้าหมดแต่ว่า
เออ
Action ทุกอย่าง
เจนนี่เป็นจังสั้นเอาบอกซื่อๆเออ
แต่เจนนี่เจนนี่ไม่เกี่ยวอะไรเรื่องนี้เพราะเจนนี่นางออกทำโปรเจกต์นางแล้วอันนี้คือไม่ใช่เจนนี่นะ บอกว่าไม่ใช่เจนนี่แต่ไม่ต้องไม่ต้องไปถามหาว่าใครแต่ว่ามันเป็นสูตรมาตรการขั้นสูงสุดของค่ายที่ ถ้ามันหมุนจะต้องจัดการอย่างนี้เออเขาจะเข้าใจคอยว่านี่เจ้าเข้าใจว่าลูกจะมุ่นเนี่ยคันจะบอกสิว่าจะบ่เสือเจ้าก็ต้องบอกอย่างเสียงเสียงเสียงสีลูกจะไม่อยากจะฟัง นึกออกปะนึกภาพออกไหมพูดอย่างนี้ลูกกูไม่ฟังหรอกกูต้องใช้
อ่า
ไม้ไม้ใหม่ละ
ฝากลูกชายไปอยู่วงด้วยค่ะ แต่ดราม่าเยอะนะคะคุณแม่
แต่เขาเขาด่า เขาด่าอะไรนะ
ฝากลูกชายไปอยู่วงด้วยนะคะ
ก็
จังสันแล้ว
ด่ามาเยอะกับเงินใส่กับเบิร์ดด้วยล่ะ
เออ
มาไล่กับลายอยู่ก็เลยว่าว่าเข้ามาว่า คือสำหรับอันนี้สำหรับคนที่มาแก้ต่างก็ไม่ผิดนะ
เออ
สำหรับคนที่จะร้องไห้หรือคนจะดีใจก็ไม่ผิด
ใช่เป็น
แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำมาหากินเราทำตามที่หน้าที่ของเราจบ เราจะพังจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าผู้ใดเป็นอย่างเจนนี่นั่งดีแล้วนั่งมากินนั่งขายบแอดเป็นบักอย่างกับบักขามคอยกับไปอุดหนุนนั่งตลอด พูดถึงเจนนี่เจนเนี่ยตอนนี้นางก็รับจ็อบออกงานนอกแล้วก็ขายมะม่วงผมก็ซื้อของตลอดมาซื้อของนางทีละสิบมา เราพูดหนึ่งเคสทุกเคสจะมีกรณีศึกษาหมดเลย เออทุกเคสจะมีกรณีศึกษาหมดเลยในในการ แต่ว่า จะห้ามให้ผมพูดหน่อยยากอยู่นะ เพราะว่าผมไม่พูด จะให้ผมไปหนักหน่วงคนเดียวอยู่ข้างหลังบ้านมันแล้วมันไม่เกิดผลดีผมไม่ทำแต่ผมทำแล้วผมทำแล้วผมพูดแล้วเกิดผลดีผมจะพูด
ทดทดลองทดลองแล้วว่า
ผม ชั่งใจแล้ว
ทดลองแล้วว่าพูดหลังบ้านไม่มีผล
ไม่มีผลเลย
เออ
ไม่มีผลบอกว่าจะทำอย่างนี้ไม่มีผลเลยเพราะว่า จะมีผลต่อเมื่อ เอฟ ซี รู้ฉันถึงจะตื่นตัวฉันถึงจะ
ใช่ ใช่
เด็กเขาเรียกว่าจิตวิทยาน่ะพูดไปแล้วก็จะกลายเป็นรู้เคล็ดลับเราอีกแหละว่าเราว่าเราบริหารคนยังไง ก็เลยพูดให้ฟังว่า อาทิเช่นพูดให้ฟังว่านั่นแหละว่า เราพูดแบบนั้นแล้วไม่มีผลต่อดีต่อแต่ถ้าเกิดเราหวังดีกับเขาเราต้องให้เขาไปต่อให้ได้
อืม
แต่ถ้าเราหวังไม่ดี เชิญออกไปเลยค่ะ no เหตุผล no แถลงข่าวเพราะ เอฟ ซี ห้ามพูดไม่เขาจะพูดว่าไม่งั้นอ่ะออกไปเลยมันก็เสียคนดีเราอยากเอาเด็กเราไว้เราอยากบริหารจัดการเด็กให้มันเติบโตและแข็งแกร่งบนโลกโซเชียลที่สร้างขึ้นมานามผู้ยันฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
เลิศกดตะกร้าค่ะ
เด็กเราผิวคล้ำเด็กเราผิวคือเด็กเรามันเขาเรียกว่าอะไรเด็กมัน
สั่งสอนแล้วให้ผิวดีผิวอะไรมันจะได้ดูเป็นดาราสมกับเป็นค่ายเพลงดารา
ก็ต้องดู ใช่ ค่ายเพลงโซเชียลปฏิเสธไม่ว่าต้องมีแต่มีแต่โซเชียลต้องให้ดู
เออ
พี่น้องในเมื่อเพลงบ่ดังสิฟังอย่างกับบ่มีเพลงฟังก็ต้องมีเรื่องให้อ่านมีเรื่องให้คิดแต่ทุกอย่างอิงจากความจริงไม่ใช่สร้างมาเพื่อขายของสร้างเพื่อดราม่ามันจะปลอมอย่างนั้นเราไม่ทำ ทุกอย่างอิงมาจากความจริงก่อนแล้วต่อยอดมาด้วยความแบบ อย่างสี่
แต่ไม่พูดชื่อดีแล้วแต่ถ้าพูดชื่อน่ะ
ใช่
อาจจะไม่ดีแบบนี้ก็ได้นะเขาอาจจะไม่ปรับปรุงตัวแล้วก็
ตอนนี้ดราม่าบิวจิตอ๋อไม่ใช่เรื่องของผมนะครับปล่อยผ่านนะบิวจิตกับผมเป็นเพื่อนกันรักกันดีเมื่อคืนนี้ก็โทรหากันปกติเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องของผมนะ
ก๋วยจั๊บอร่อยค่ะ
ใช่ใช่แล้วเมื่อก่อนพักกันดราม่ากันเองแล้วก็ว่าดราม่าอะไรไว้ค่ายนี่
ดามายังเห็นบอกกันโยมมาหาใครนี่ใครนี่คืออยู่คืออยู่ขอนแก่นบ่หมู่บ้าน
จากพักกันไปเฮ็ดเองคนนั้นคนนี้ดราม่า
โอ้
มุข่อยก็พักกันไปหาออกคอนเสิร์ตมาได้แต่แต่กันอยู่มุเจ้าก็พักกัน
ลองลอง
ดราม่าแล้วค่ะ
ลองคลี่ดูนะว่ามันเกี่ยวกับโตเกียวกี่อันไม่เกี่ยวกี่อัน
หา ไม่เกี่ยวกับโตเกียวนะ หา ยังสิแม่รับจบอีกแล้วหรออะไรนะสินะ
เอ
เบสไปไหนเบสเพิ่นไปเที่ยวพี่น้องไปปิดเที่ยวปิดกล่องปิดยางเพิ่นนั่นละ
อ อ๋อเป็นไออะไรนะปิดกล้องแล้วล่าสุด
ปิดกล้อง ก็วิลล่าที่แบบ อยู่พัทยาอย่างเงี้ยนางก็ถามผมนี่แหละว่าเออเจ้าตัวไหนผมก็แนะนำไปแต่ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิลาทางพัทยา
เรา พัทยาวิลล่าเราอันนี้สุดละ
เชี่ยวชาญสุดแล้ว
ใช่ โอ้ยสลาดมาก
เออ โอ้ ย
รู้ว่าต้อง
เป็นการเป็นงาน
รู้ว่าต้องโชว์ต้องอะไรโอ้ย สวรรค์บารมีปู่ดลบันดาล
แต่ ศิลปินแดนเซอร์เราต้องปิดผิวอะไรนะคะ
บอสรู้ทุกอย่างเลยนะคะ ผมรู้ทุกอย่างแต่ว่าผมจะพูดมาแค่นั้นแหละ
เขาอันนี้เขาเขาอันนี้เศร้าเศร้าอันนั้นแล้ว
เอาตี ตี
อย่ามาหลอกถามห้ามหลอกถามนะคะต่อไปนี้
ถ้าจะถามไปเราพรุ่งนี้อีกทีนึง
ถ้าไปถามนะคะพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งเจอกัน
ใช่ วันนี้ทุกวันเอาอย่างนี้ก่อน
อ่า
ตัวนี้ดังมาก
เออ
สครับบักขามด่างแห้ง เรามาถึงเพชรบูรณ์แล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ